ดาวพุธในช่วงครึ่งหลังกันยายนนะคะมีมาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะและดาวศุกร์เป็นเกษตรนะสำหรับชาวกุมนะคะทั้งดาวพุธและดาวศุกร์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องใดและมีกำลังแรงในเรื่องใดในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวเดือนนี้นะคะถือว่าในช่วง สิบเก้า กันยายนนะคะดาวพุธจะย้ายภพเรือนมะเร็งภพเรือนการเงินของชาวกุมนะคะดาวพุธในช่วงนี้จะมีกำลังเป็นมหาอุดนะคะก็คือกำลังที่สูงส่งมากมายนะสำหรับดาวพุธนะคะเรียกว่าดวงดาวมีกำลังแรงนะคะนอกจากนี้ยังมีมาตรฐานเกษตราธิบดีด้วยก็คือความสม่ำเสมอเสถียรนอกจากแรงแล้วยังสม่ำเสมอด้วยนะคะและในช่วง ยี่สิบเอ็ด กันยาดาวศุกร์ก็จะโคจรตามมาเป็นเกษตราธิบดีนะคะช่วงนี้จึงมีดาวที่โดดเด่นก็คือ สี่ กับ หก นะส่งผลดีสำหรับชาวกุมนะคะและก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังควบคู่ด้วยนะคะสำหรับเรื่องดีนะก็คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเรื่องสื่อสารนะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะของชาวกุมนะช่วงนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะทางการงานทางไอเดียทางการค้าเนี่ยมีแนวโน้มว่ามันจะก่อเกิดความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวกุมนะโดยเฉพาะงานประเภทงานใหญ่นะคะงานที่มียอดขายเยอะหรืออะไรที่เป็นเชิงดูหวือหวามีความหวังเนี่ยจะมีเข้ามานะนอกจากนี้นะคะดาวพุธยังเป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อการประสานงานการประชุมพูดคุยนะช่วงนี้ชาวกุมที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมคุณอาจจะมีลักษณะการประชุมบ่อยนะนำเสนอถี่หรือว่าต้องไป present งานต่างๆเนี่ยมากเป็นพิเศษได้เป็นช่วงที่การงานประเภทสื่อสารนะคะมันจะมีเยอะนะก็คือความเป็นมหาอุดนะไม่ว่าจะพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยต่อรองการทำคอนเทนต์นะคะการพูดจาสื่อสารเนี่ยมีบทบาทสำคัญดังนั้นใครที่ทำงานใช้คำพูดสื่อสารช่วงนี้คุณอาจจะมีงานเข้ามามากนะคะสำหรับดาวพุธนะเป็นเจ้าเรือนมรณะในส่วนหนึ่งนะคะช่วงนี้จึงมีลักษณะเชิงความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเชิงช่องทางทางการเงินของชาวกุมได้นะไม่ว่าจะเป็น ช่องทางหาเงินบางอย่างนะคะทำแล้วรู้สึกไม่คุ้มนะบางท่านจะเป็นช่วงที่ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะบางอย่างที่ทำแล้วมีสิ่งใหม่ที่มันดูมีอนาคตกว่าก็อาจจะต้องหยุดบางอย่างลงนะแล้วก็ไปเริ่มสิ่งใหม่นะคะบางอย่างไปต่อไม่ได้นะเช่นจบวาระจบสัญญาเป็นช่วงคิดอ่านในเชิงจะทำต่อไหมหรือจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ก็จะมีเกิดขึ้นสำหรับชาวกุมในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้เป็นความหมายในเชิงมรณะประเภททางไกลนะเช่นงานอาจจะติดต่อทางไกลมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะคะบางท่านเป็นต่างประเทศต่างชาติต่างแดนเลยก็ได้หรือบางท่านช่วงนี้นะคะงานการมีลักษณะเดินทางไกลควบคู่ไปด้วยนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะก็คือจะมาเป็นเกษตราธิบดีจะส่งผลกับเรื่องเงินและเรื่องงานของชาวกุมนะคะเนื่องจากช่วงนี้ดาวรับผลและการเงินเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนพันธุเป็นปฐุมเกณฑ์นะและดาวศุกร์มาเป็นเกษตรนะคะชาวกุมจะก่อเกิดแหล่งช่องทางทางการเงินนะในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปนะคะเช่นความเสถียรในการเก็บผลกำไรนะเกิดขึ้นจากเรื่องสินทรัพย์ได้นะคะใครที่ทำงานประเภทหน้าร้านนะหรือว่าเกี่ยวข้องใช้บ้านใช้รถอาจจะเป็นจังหวะที่คุณไปใช้เวลาทุ่มเทกับการเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้นะคะ การได้เงินหรืองานนะแบบเสถียรนะช่วงนี้จะมีจังหวะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะหรือก่อเกิดช่องทางบางอย่างที่เก็บเกี่ยวเงินทองได้ในช่วงหลักเดือนนะเนื่องจากดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะ สำหรับเรื่องดาวที่เป็นเชิงบวกนะก็ประมาณนี้ก็คือการมีกำลังแรงของดาวพุธส่งผลให้เรื่องของการมีโชคมีดวงนะก็อาจจะเป็นจังหวะไปประมูลแย่งชิงแข่งขันแล้วได้งานมานะหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความฟลุกความเฮงบางอย่างจากเรื่องอัธยาศัยไมตรีส่งผลให้โอกาสต่างๆมีเข้ามาสู่ชาวกุมนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะเดือนนี้เนี่ยดาวพุธนะคะถือเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวราหูนะเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูนะคะโดยไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองของชาวกุมนะคะ ดังนั้นเรื่องการพูดคุยทางผลประโยชน์นะเดือนนี้มีจังหวะขัดแย้งได้ง่ายนะคะการพูดคุยเจรจางานใหญ่งานสำคัญนะหรือว่าจะร่วมหุ้นลงทุนถือว่าต้องมีสติแล้วก็รอบคอบกับเรื่องข้อบังคับตกลงต่างๆนะคะบรรยากาศการงานการค้าขายสำหรับชาวกุมที่ค้าขายทั่วๆไปนะไม่ว่าจะออนไลน์หน้าร้านนะคะระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพนะช่วงนี้จะมีคนจ้องโกงเงินนะไม่ว่าจะอ่าโอนเงินแล้วไม่ครบนะหรือว่าคิดเงินผิดด้วยความผิดพลาดของเราก็เป็นได้หรือเป็นช่วงที่มิจฉาชีพนะคะมันมีกลโกงใหม่ๆแนบเนียนนะส่งผลให้ช่วงนี้ต้องรอบคอบเรื่องเก็บเงินเก็บทองนะคะนอกจากเรื่องผลประโยชน์ช่วงนี้ที่จะขัดแย้งกันได้ง่ายนะคะเรื่องของคำพูดด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคำพูดเชิงดูถูกเหยียดหยามนะคะสบประมาทดูหมิ่นนะหรือแม้แต่เรื่องการแสดงความคิดเห็นทางโซเชียลมีเดียก็จะผิดใจกันได้ง่ายเรียกว่าชาวกุมนะคะจะมีโอกาสทางการงานนะมีโอกาสได้หยิบจับรับเงินก้อนในขณะเดียวกันนะคะชีวิตก็ต้องระแวดระวังกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เพราะเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพุธกับราหูนะคะโคจรมาเล็งกันนะส่งผลกับทุกลัคนาราศีในช่วงนี้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะจะมีลักษณะนะเรื่องรายจ่ายค่อนข้างมากนะโดยเฉพาะ ก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะโดยดาวหนึ่งสี่หกจะไปรวมกันอยู่ในภพมรณะนะช่วงนี้จึงมีลักษณะใช้จ่ายเยอะบางทีจะเป็นเรื่องแก้ไขปัญหาบ้านช่องครัวเรือนนะคะภาระเลี้ยงดูในเชิงส่งเสียเลี้ยงดูค่อนข้างมากนะช่วงนี้จะเป็นจังหวะอาจจะอาจจ่ายหลายสิ่งพร้อมกันนะเนื่องจากดาวไปรวมตัวกันในภพมรณะก็คือรายจ่ายนะคะอย่างไรก็ดีจะดีขึ้นในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะที่ดาวศุกร์จะโคจรออกจากภพมรณะเข้าสู่ความเป็นสุภะและเป็นเกษตรนะคะ ก็จะมีแหล่งเงินเข้ามานะรวมไปถึงจัดการจัดแจงรายจ่ายได้ดีขึ้นนะโดยเฉพาะหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดไปนะคะสำหรับเรื่องของสังคมนะคะชาวกุมที่เป็นโสดหรืออยู่กับเพื่อนหมู่คณะสังคมนะช่วงนี้เรามาระวังเรื่อง คำพูดคำจานะคะก็ระวังในส่วนของเราด้วยบางทีไปพูดแสดงออกทางความคิดเห็นพูดพาดพิงอันนี้ต้องระวังนะเพราะว่ามันจะเป็นห่วงเวลาที่ผิดใจกันด้วยเรื่องการสื่อสารเรื่องคำพูดได้ง่ายนะคะเรื่องของการถูกหมิ่นประมาทนะจากคนอื่นนะวิพากษ์วิจารณ์การงานหรือว่ารีวิวเรื่องสินค้าต่างๆไม่เป็นธรรมนะช่วงนี้ก็เป็นได้นะเนื่องจากเป็นดาวคู่ศัตรูกันก็ส่งผลให้สังคมวุ่นวายยุ่งเหยิงด้วยเรื่องของความคิดเห็นทัศนคติคำพูดได้ง่ายๆนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะช่วงนี้ดาวพระเกตจะไปเล็งดาวอังคารนะก็คือเรื่องเพื่อนสังคมแวดวงพี่น้องนะคะรวมทั้งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วยโชคลาภบางอย่างก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะกับเรื่องเพื่อนสังคมที่เกื้อหนุนผลประโยชน์นะคะคนชักชวนไปทางการงานที่มีกำไรนะหรือว่าเพื่อนทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะการได้รับการแนะนำบอกต่อในเชิงบวกก็มีได้นะเรียกว่าชาวกุมนะคะช่วงนี้ระมัดระวังในเชิงคำพูดในสังคมในขณะเดียวกันก็มีโอกาสได้เรื่องประโยชน์ผลกำไรจากเรื่องเพื่อนคนใกล้ตัวนะคะ สำหรับในเชิงการคบหาความสัมพันธ์นะคะความรักก็จะดีขึ้นในช่วงประมาณท้ายๆเดือนนะยี่สิบเอ็ดกันยายนไปนะคะระวังเรื่องผิดใจกันด้วยเรื่องผลประโยชน์บางทีคบหากันก็จะมีทัศนคติเรื่องเงินเงินทองทองลงทุนหรือบางอย่างเป็นความลับนะหรืออะไรที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันช่วงนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือมักจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องเพศตรงข้ามช่วงนี้นะคะหากคบหาใครก็มักจะรั่วไหลนะกับเรื่องเงินเงินทองทองในเชิงการส่งเสียเลี้ยงดูนะเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆสำหรับในเชิงสุขภาพร่างกายนะคะในมุมของดวงดาวนะเมื่อไปรวมกันอยู่ในภพมรณะนะคะ อาชาวกุมเรื่องสุขภาพช่วงนี้สุขภาพเจ็บป่วยได้ง่ายจากเรื่องโรคประจำตัวโรคเก่าโรคเดิมนะของแต่ละท่านที่มีอยู่นะคะเรื่องของการเจ็บป่วยประเภทเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะด้วยสาเหตุต่างๆนานานะบางท่านก็เป็นหวัดลงคอนะคะมีเรื่องอุปสรรคจากเรื่องการใช้เสียงนะเสียงแหบเสียงแห้งไอนะคะหรือว่ามีเหตุให้ไปพบหมอฟันก็ได้นะช่วงนี้จึงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องช่องปากลำคอนะที่ชาวกุมนะคะระมัดระวังเป็นพิเศษ ในช่วงรับประทานอาหารนะคะหรือว่ารีบเร่งนะในเชิงการงานรีบด่วนนะระมัดระวังอาหารติดคอสำลักนะช่วงนี้ชาวกุมมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ โดยภาพรวมนะคะดวงดาวช่วงนี้ก็ค่อนข้างแรงนะก็คือความเป็นมหาอุดของดาวพุธนะคะมีทั้งเรื่องที่เป็นโอกาสดีๆเข้ามาในขณะเดียวกันนะคะเรื่องที่ระวังก็มีหลายสิ่งนะเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวกุมนะคะความมากน้อยของลาภผลและอุปสรรคนะคะก็ย่อมไม่เท่ากันนะมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านนะคะสำหรับชาวกุมท่านใดนะคะสนใจเรื่องเสริมชะตานะคะสร้างบุญเพื่อหนุนดวงตัวเองนะคะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ได้บุญกุศลไปในตัวไปอัปเดตกันได้ที่ท้ายคลิปนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวกุมกันได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะลดพิเศษเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นผ้าสำหรับใช้ประโยชน์นะเนื่องด้วยในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยนะคะที่ใช้ในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปกคลุมจุดที่ไม่เรียบร้อยสวยงามของผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะที่เหมาะสำหรับเรื่องของการใช้งานด้วยแล้วก็ให้ผลในเชิงเสริมดวงได้กุศลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดนะคะหรือว่าอุทิศให้กับคนที่เรารักนะหรืออยากเป็นผู้ให้บริจาคเฉยๆก็ได้นะคะใดสนใจนะคะวิธีการสั่งซื้อก็แอดไลน์เข้าไปที่ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแจ้งแอดมินว่าต้องการรับกี่ชุดนะคะชุดเดียวก็ได้ใส่ชื่อหลายคนได้จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้นะไปที่กู้ภัยก็ได้ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะว่าคุณจะนำไปบริจาคเองให้ส่งไปที่บ้านนะคะก็ได้เช่นกันท่านใดสนใจนะคะแอดไลน์เข้าไปติดต่อสอบถามได้นะคะก็ขออวยพรนะใครที่ผ่านมาพบเห็นคลิปนี้นะคะขอให้ร่ำรวยไม่มีเหตุผลนะคะสิ่งใดที่เป็นทุกข์หรือกังวลอยู่ขอให้มาลายหายสิ้นไปมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ